คันที่บ้านแข่งปกบิโก้เขาไม่ลงเลยกดไม่ลงเลยนี่นิ่ม
ไม่เอ่ยแบรนด์นะพี่
ใช่ใช่
ไม่เอ่ยแบรนด์อันนี้นิ่มเนาะ ลองดู เป็นไงครับ ไม่แข็งนะ
นิ่มนิ่มนิ่ม
นิ่มนะ
นิ่มนิ่ม
ผมบอกแล้ว BRC
คันที่บ้านแข่งปกบิโก้เขาไม่ลงเลยกดไม่ลงเลยนี่นิ่ม
ไม่เอ่ยแบรนด์นะพี่
ใช่ใช่
ไม่เอ่ยแบรนด์อันนี้นิ่มเนาะ
นิ่ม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 
เนี่ยครับค่าทองแดงก็จะเป็นประมาณอย่างเงี้ยบางทีถ้าเราใช้สักปีหรือ2 ปีอะถ้า มันเริ่มสึกอะครับไฟวินเริ่มสึกมันอาจจะมีเริ่มแข็งขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆแต่มันก็เป็นปกติเพราะว่าผ้ามันเริ่มสึกไปไฟวินเริ่มสึก
ครับ
แต่อันนี้ไม่แข็งเนาะ
นิ่มนิ่มใช่ได้เลย
ได้เลย 1.9 ผมว่าจบสุดละ นิ่มไม่แข็ง แรงอยู่เหมือนกันนะ บูทประมาณสัก35ไอ้30หน่อยๆได้มั้งนะพี่นะ
กับทำให้หน่อย
แล้วเมื่อก่อนอะพี่ลื่นเลย
ลื่นเลย ลื่นเลยไฟเขียววุดเลยไม่ไปเลย
อ๋อ จับดู
ว่าโอเคเนี่ย
อันเนี้ยครับตัวเนี้ยรองรับได้ยันบูทสัก45ก็อยู่นะนี่
อืม
45 47 48แถวๆเนี้ยผมลองดูแล้ว ไม่ต้องไปใช้ถึงขั้นโปรก็ได้ในรถใช้งานนะถ้าเป็นโปรบางทีมันจะแข็งบางทีขับยาก ว่างพี่ไปได้เลยไหลไปได้เลย ขับง่ายนะ
ง่ายง่ายผมว่านิ่มนะ
นิ่มนะ ลองกดดูก็ได้ว่าลื่นนะ
เนี่ย เนี่ย โอเคเลย
ไม่แข็งนะ
นิ่มนิ่ม
แต่ว่าของเก่านี่น่าจะฮืดเลยใช่ไหม
ใช่ไม่ไปก็ไม่ไปครับ
<laughs>
จะได้โอเค